สวัสดีครับ วันนี้ผมมาถ่ายนะครับ ว่าจะมีคนโปรหรือเปล่า
ใช่ไหม
วันนี้เราอยู่กับพิธีกรนะครับ พิธีกรนี่ครับ
เข้ามาเข้ามา
จำได้หรือเปล่ากิโบริอ่ะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรา
ตายหนึ่ง
อยู่กับพิธีกรกิโบรินะครับ โอ้ยแหลกเอ้ยอนุบาลหมีน้อยโปรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโปรล็อกครับ โปรล็อกนะครับ ผมโดนเก็บมา3คนเนี่ยครับ ดูครับ เดี๋ยวดูครับเขาเก็บทั้งห้องเลยครับดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ขึ้นดูชื่อ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เก็บ3นะครับ เก็บ4ครับผม โปรครับผมถ่ายคลิปไว้ทันด้วย แคนผมโดนทั้งเนี่ยครับ โปรล็อก ได้โปรดให้พี่เดี่ยวหรือพี่พัดมาดูด้วยนะครับ อนุบาลเนี่ยครับ อนุบาลหมีน้อย อนุบาลหมีอิอิครับ โปรนะครับ ย้ำไว้ครับ ผมถ่ายคลิปไว้ทัน โอเค ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ทำดีทำดี